นี้เราอยู่กับรายการ Meet Cool Kids ครับผม เฮ้ยทำได้จริงๆ เราอยากลองเปิดรายการแบบไตรภพลิพัฒน์เดี๋ยวผมลองดำเนินรายการตอนช่วง intro ก่อนซอฟมา เราลองดำเนินแบบนี้ได้ไหม วันนี้นะฮะ แขกรับเชิญที่เราจะนำมานะครับ เป็นผู้หญิงนะครับที่ทำ YouTube มาผมพูดเลยว่าถ้านับตั้งแต่ 20 คนแรกในเมืองไทยต้องมีชื่อเขา ผู้หญิงคนนี้ฮะเป็นคนที่ไม่ธรรมดานะฮะเพราะว่าเขาการที่เขาจะทำคอนเทนต์ขึ้นมาแต่ละอันเนี่ยผ่านการคิดผ่านการทำอะไรเป็นอย่างดี แล้วหลังจากที่เราได้คุยกับเขา ในช่วงของหลังไมค์นะฮะเขาเนี่ยได้บอกกล่าวผมในหลายเรื่องที่ผมไม่เคยรู้มาก่อนนะฮะว่าการทำคอนเทนต์มันต้องคิดอะไรเยอะขนาดนั้นจริงๆด้วย ซึ่ง ปกตินะฮะ coolkids ของเราไม่ค่อยคิดอะไรทั้งนั้นนะครับผมและ ตอนนี้นะฮะเขา กำลังจะ พร้อมมา แล้วเอ้ยมาผมแล้ว ตอนนี้เราไป เจอ กับ แขกรับเชิญได้เลยครับผมไปครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ไอ้ลองสวัสดีแบบไตรภพเรียนพัฒน์สวัสดีสามกล้องฮะลองดูมาซ้อมลองดูซ้อมดูก่อนมา
เดี๋ยวนะ
ละลายพฤติกรรมก่อนเริ่ม
เมื่อกี้ ยืนกั้นขำอยู่ข้างหลังนานมาก
ต้องมีวันนี้สวิตเชอร์เขาอยากลองงานเขาอยากลองมือเขาให้ฝึกกันใหม่
โอ้โห
มาตอนนี้กล้องซ้อมกล้องไหน
ขำไม่อยู่เลย
กล้องสามนะกล้องสามกล้องสามกล้องนี้นะกล้องนี้กล้องนี้หันมารับซ้อมหน่อย
กล้องนี้เหรอคะ อ๋อกล้องนี้กล้องนี้
เดี๋ยวซอฟลองสวัสดีสามทีแนะนำตัว
อ๋อ
ให้ครบสามกล้อง
อ๋อหมายถึงว่าแบบแบ่งวักวักวักอ๋อโอเคได้ค่ะได้ค่ะ
ลองดู มา
พร้อมเลยใช่ไหมคะ
ครับ
5 4 3 2 1สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะอยู่กับซอฟปอมดี
ไม่ทันอ่ะ
ไม่
ไม่ทันอ่ะ
เราว่าจะสเวเจอร์เลยอะเราอะ
เราคิดไม่ทันเลยครับ โอเคนะฮะก็เข้าแบบปกติแล้วกันตอนนี้อยู่กับซอฟปอมนะครับผม
ค่ะ
ใครไม่เชื่อต้องเชื่อนะฮะซอฟปอมคือคนที่อยู่เบื้องหลังหลายๆเพลงของฟิกนะฮะ
ไม่หลายเพลงขนาดนั้นเคย
เอาแบบ เคยนะฮะคือฐานแฟนคลับของ Coolkids Thailand เนี่ยจะเป็นทางฮิปฮอปซะเยอะ
อ๋อ
ซึ่งซอฟนี่ก็ฮิปฮอปเหมือนกัน
ไปช่วยบินโดรน
แล้วคุณรับได้บ้างแบบเหมือนเคยเจอฟิกเคยเจออะไรอย่างฟิกมัน
เฮ้ยเรียนด้วยกัน
ได้รับป่ะได้รับป่ะ
ได้แรปไหมไม่ได้แรปเราอะไม่ได้แรปด้วยแต่ว่าเราอะเคยสนใจแรปแล้วเราเคยคุยกับฟิกว่าเออเนี่ยแบบแรปดูเท่จังเลยมีเสน่ห์จังเลยฟิกก็บอกโอ้ยไม่ยากเลยก็แค่พูดพูดไปเลยแล้วก็ฮะ <laughs> แค่นั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
พูดให้มันดูง่ายใช่ไหม
พูดใช่ฟิกบอกมันไม่ยากเลยแล้วฟิกก็สอนนะตอนนั้นตอนเรียน
ลองแสดงว่าฟิกสอนแล้วต้องมีได้บ้าง
ด้วยกัน แต่มันนานมากแล้ว
เอาเหรอโอ้
มาเลย
นึกว่าได้ซอฟแรปสักทีหนึ่ง
ทำไมตอนแรกไม่ brief ให้เราแรปเผื่อเราจะได้เตรียมมาอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีรายการนี้บอกรายการสดไง
ไม่มี อ๋อ
อย่าว่าแต่สดแต่เลยสคริปต์ก็สดเหมือนกันสคริปต์เพิ่งเขียนเมื่อกี้ก่อนซ้อมมา
ตั้งแต่กล้อง3ตัวเมื่อกี้ก็สดนะคะคุณผู้ชม
ใช่ก็สดกัน รายการสดอะไรก็ได้อะไรก็ได้จริงรายการนี้อะไรก็ได้
โอเค
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกัน กดหน่อยดิ โอ้ใจคอจะดูอย่างเดียวเลยเหรอ ขอร้องอะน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 ะ